สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือน ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อความมงคลเท่านั้น นะครับตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกไม่มีการคำนวณสูตรให้ดู นะครับ ย้ำผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับตัวเลขมงคลและการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบเลขมงคลนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เนาะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสนับสนุนทางช่องเรามานะครับก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเนาะนะครับ ก็ <coughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นเลขมงคลนะครับฮานอยเป็นเลขมงคลฮานอยประจำวันที่ 25 นะครับวันศุกร์ที่ 25 เป็นงวดที่ 193 นะครับเป็นวันที่ 193 ยังไม่เคยหลุดแม้แต่วันเดียวนะครับสำหรับตัวเด่นนี้นะครับด้วยกัน 4 ตัวนะครับ <coughs> ก็นะครับก่อนที่ไปวันที่ 25 นะครับเรามาดูผลวันที่ 24 ที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับมีตัวไหนบ้างที่เข้านะครับเข้าแบบไหนนะครับดูกันยังไง เลขมันโผล่ขึ้นมายังไงนะครับเป็นเลขมงคลนะครับถ้าใครดูที่เป็นเลขสูตรเลขอะไรก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ มาดูตั้งแต่4 โมงนะครับรอบ4 โมงนะครับมีด้วยกัน4 เวลา นะครับแต่นะครับเวลาแคบๆก็คือ5 โมง6 โมงและก็1 ทุ่มนะครับสำหรับคนที่ถามมาว่าเอามันมี4 เวลาเลยแสดงว่าคุณไม่ฟัง นะครับแสดงว่ากอคลิปผ่านไปมันก็เลยจะพลาดในคำพูดที่ผมบอกดีๆนะครับที่บอกไปเนาะ มาดูรอบ4 โมงนะครับผลก็คือ4 3 0นะครับ2 4นะครับ0 2 3 0ไม่มีนะครับ2 4ตรงๆนะครับ นี่1นี่แค่รอบแรกแล้วนะเปี้ยงแล้วนะครับแล้วมาดูรอบที่2นะครับก็คือ5 โมงเริ่มมาก่อเวลาที่ส่วนใหญ่ก็ดูกันแล้วนะครับ8 2 6นะครับ8 2 6 2 1 5 โมงนะครับ5 โมงผมให้อยู่ด้วยกัน3ตัวนะ0 2 9นะครับ นี่ครับ5 โมง 2เด้ง 21 กับ 26 6แถมมาด้วย 6 มาก่อนเวลานะครับ 6226 เป็นไงครับ และก็ที่น่าเสียดายที่สุดนะครับ มันออก 826 ครับ ผมให้ 026 และก็ 296 แค่เลข 8 เสียดายเหมือนกันนะครับ เสียดายอยู่ ทีนี้มาดูรอบ 6 โมงครับ รอบจ๋าๆหน่อยนะครับ 40067 นะครับ มาดูรอบ 6 โมง ผมบอกตัวไหนบ้างนะครับ รอบ 6 โมงผมบอกที่ 2 ตัวก็คือเลข 0 เด่นมาก และก็เลข 2 มาเลข 0 ครับ 0 เด้ง 00 ออก 400 นะครับ 040 ก็ไม่ได้เนาะ พูดถึง 004 ก็ไม่ได้ ไปออก 400 เนี่ย ดูนี้ก็ให้อยู่นะครับ ดูนะครับ ทีนี้มาดูแล้วก็ 67 นี่มันก็เด้ง ไม่ต้องกลับ อะไรจะเข้าเยอะขนาดนี้นะครับ เนาะ 67 ฟุกนะครับ น่าจะฟุก รอบสุดท้ายครับ 911 91 นะครับ 9 มาให้จนได้นะครับ รอบสุดท้าย ยังมาให้จนได้นะครับ เอาจริงๆเนาะ นี่แหละครับ ก็ของวันนี้นะครับ ตัวเด่นก็น่าจะรู้กันเนาะสำหรับสมาชิกที่ติดตามกันมานั้นประมาณ 10,000 กว่าท่านนะครับ 16,000 ดันให้สักถึงสัก 50,000 สักแสนซับนะครับนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นค่าครูกันนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เปรียงป้างไปแล้วเนาะ วันศุกร์ที่ 25 นี่จะเป็นยังไงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มันจะไม่โฟกัสนะครับเลขมงคลนะครับ ผมว่าตามได้ตลอดนะครับ ไม่หลุดหรอกนะครับ ยังไงก็ไม่หลุด หรือว่าใครจะรอดูตอนมันหลุดก็ได้นะครับ 193 นะครับ 192 และยังไม่เคยหลุด 192 วันนะมา 193 จะทะลุ 200 ไหม ผมว่าทะลุอะนะครับ ขอดูแล้วกันนะ จะมากน้อยแค่นั้นแหละ หรือยังไงแค่นั้นแหละ หลังจากประมาณกี่วันเดียวนะผมขอย้อนแป๊บนึงนะครับ ให้ดูแป๊บนึงนะครับ คือมันเด้งมาหลายวันมากนะทุกคนนะครับ ตัวเด่นเห็นไหม มันเด้งมาหลายวันมากเห็นมานี่ ครึ่งหน้าแล้วนี่เห็นไหมครับ ดูกระจุยเลยนะครับ ตามเวลาด้วยส่วนใหญ่ดูเห็นไหมครับ นะครับ นี่ก็มานะนี่ก็นี่ดูครับ เห็นไหม นี่ปึ๊บ นี่เมื่อวานที่23เห็นไหมแล้วก็ล่าสุดนี่เห็นไหมครับดูนะครับตัวเด่น นะครับมันเป็นเลขมงคลครับไม่มีที่ไหนนะผมว่ามีแต่ที่นี่ที่ทำแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวเด่นตัวแรกนะครับ 1 8ผมไม่ได้เหลือช่องว่างให้เขียนตัวเลขทั้งนั้น 6 3นะครับทีนี้มาดูนะผมจะประกบนะครับ มันจะคู่กับตัวไหนเอ่ย ผมจะประกบคือผมจะยืนอยู่ตรงกลางก็คือรอบ6 โมงนะครับ16 17 14 86 87 84มาที่6นะครับ64 60ไอ้06 67เอาเกือบลืม67มาที่3ครับ37 36เดี๋ยวนะครับ37 36 34 37 36 34 3ตัวอีกสิ พลาดไปครั้งละวันวันละครั้ง1 2 3ไม่ใช่วันละครั้งครั้งละวันดิวันละตัวนะครับ921 1 3 9 39แล้วก็ 0 8 3 3นะครับ8 9นะครับทีนี้มาดูเวลากันนะตัวเดียวคือเลข1นะครับสำหรับพรุ่งนี้ นะครับจะมาเยอะมาน้อยอันนี้ไม่ทราบเป็นเลขมงคลนะครับ เลข1 17เหมือนเดิมครับ17 00แล้วก็18 00นะครับ นี่ก็17 00 18 00 2เวลาเหมือนเดิมอันนี้ก็17 00เหมือนเดิมอันนี้19 00เหมือนเดิม ระวังมันจะมาก่อนเวลา นะครับระวังมันจะมาก่อนเวลาเนาะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเลขมงคลนะครับย้ำว่าเป็นเลขมงคล ขอให้เกิดความมงคลกับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้โชคดีทุกคนครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ